เราไม่ควรแบ่งข้าง คิดต่างได้ หาจุดลงตัว แล้วเราก็มาขับเคลื่อนประเทศเราได้ นั่นแหละคือทางออกของเรา มันคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงกลับมา ไม่ใช่ว่าอยากกลับมา เพราะต้องการมีตำแหน่ง มันมีครบถ้วนไปหมดแล้วล่ะเพียงพอแล้ว แต่ว่า ดูแลบ้านเมืองเราเนี่ย ลำบากจริงๆ ผมดีใจ ที่ได้เห็นวันนี้นะครับ ทั้งหมดโดยสรุปที่ผมฟังมาทั้งหมดเนี่ย พวกเราต้องการภารกิจอยู่2ข้อ หนึ่งคือขอให้มีการกอบกู้อันดามัน สองคือขอให้มีการสร้างอนาคตของอันดามัน แค่นี้เอง สองข้อ ที่เหลือเป็นรายละเอียดปลีกย่อย แล้วท่านก็ได้ยินท่านอุตตมะหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย ชัดๆจากปากท่านไปแล้ว ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ท่านคิด เราก็คิด และคิดว่ามันสามารถจูนไปพร้อมๆกันได้ และต้องเรียนท่านอย่างนึงว่า ความคิดอันนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่ใช้กับคนตัวเล็กในอันดามัน แต่เราต้องการใช้มันกับคนตัวเล็กทั่วประเทศไทย เพราะวันนี้มันไม่ปกติ ในยามที่มันไม่ปกติ คุณจะมาใช้วิธีเดิมๆวิธีปกติได้อย่างไร เรามีไข่มุกเม็ดงามอยู่3เม็ดไม่ใช่เม็ดเดียว ภูเก็ต พังงาและกระบี่ ถ้าคุณรู้จักร้อยไข่มุก3เม็ดนี้ เป็นสายสร้อยมุก คุณจะได้สายสร้อยที่สวยงามมาก คุณลองร้อยดูสิ ภูเก็ตมีอะไร พังงามีอะไร กระบี่มีอะไร รวบรวมมันเข้ามา เป็นแพ็กเกจ ด้วยการประสานงานร่วมมือกัน ดึงททท.เข้ามา ดึงทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเข้ามา เราดีไซน์ เป็นแพ็กเกจของการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ ยิ่งใหญ่และไม่มีใครมี แหล่งท่องเที่ยวทั้งหลาย คุณสามารถจัดได้เป็น routing เลย คุณอยากเที่ยวด้านนี้คุณไปที่บริเวณนี้ จัดโลจิสติกให้มันดี ให้มันทำได้ ทำไมจะทำไม่ได้ ทำไมผมต้องมาบินมาภูเก็ตแล้วก็จมอยู่ที่ภูเก็ตอย่างเดียว ผมอยากไปพังงา อยากไปกระบี่ ผมเคยไปกระบี่หลายครั้ง สวยงามมากทีเดียว แต่ถ้าปล่อยให้แต่ละคนต่างคนต่างทำ พลังมันไม่เกิด แต่ถ้าผมเห็นผู้นำรุ่นใหม่เหล่านี้เนี่ยเรามานั่งคุยกัน จัดยังไงให้มันเกิด ที่สำคัญก็คือว่าไข่มุกจริงๆอันดามันไม่ได้อยู่แค่3เม็ด คุณสามารถเชื่อมโยงได้อีก3เม็ด คุณมีระนอง คุณมีตรัง คุณมีสตูล คุณสามารถเชื่อมโยงท่องเที่ยว กับภาคเกษตร ท่องเที่ยวกับภาคประชาชน อะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะ ทำไมเรา ถึงไม่คิดที่จะทำ เราอาจเคยคิดในอดีต แต่ความสมานฉันท์ยังไม่มี วันนี้โอกาสดีแล้วที่คุณจะสมานฉันท์ร่วมกัน การเชื่อมโยงทั้งเรื่องของการคมนาคม อันนี้สำคัญมากเลยทีเดียว ถ้าคุณสามารถมีเส้นทางคมนาคมที่จากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งได้เร็วมาก จะทำให้เสมือนหนึ่งว่าคุณอยู่ที่เดียวกัน มันไม่ผิดอะไรที่คุณจะจินตนาการนะครับ ถ้าคุณมีรถไฟรางเบา เชื่อมโยงภูเก็ตพังงากระบี่ ทำไม จะทำไม่ได้ ทำให้มันขึ้นมา โดยที่ไม่กระทบสิ่งแวดล้อม มีคนบางคนอาจจะเถียงว่า คุณจะเอาเงินมาจากไหน เงินอยู่ในโลก ไปดึงมันเข้ามา มีใครไม่รู้จักภูเก็ตบ้าง มีใครไม่รู้จักพังงาบ้าง มันอยู่ที่ผู้นำเนี่ยจะสามารถดีไซน์แล้วไปขายสิ่งเหล่านี้ ดึงทุนนอกเนี่ยเข้ามา ประมูลเลย การประมูลไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทย ได้ทั้งสิ้น ขออย่างเดียว ทำให้มันเกิด ฉะนั้นถ้าคุณตั้งใจทำมัน ไม่คิดเล็กคิดน้อย มีหรือจะไม่เกิด ดูตัวอย่างง่ายๆไอ้รถไฟไทยจีนนี่แหละ กว่าจะคืบไปได้แต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ย ดูสิ ลาวเนี่ยมันเสร็จแล้วไปถึงคุนหมิงแล้ว เรามัวแต่ทะเลาะกัน ต้องมีวิศวกรไทยนะ ต้องมีอย่างนู้นนะต้องมีอย่างนี้นะ พูดอย่างกับว่าคุณจะสร้างรถไฟรถความเร็วสูงได้กี่เส้น สร้างก็ไม่เคยสร้าง ต้องใช้แรงงานไทยนะ ลาวนะขนแรงงานมาเป็นหมื่นคน ก็ลาวมันไม่มีแรงงานมันต้องขนมาจากจีนเป็นหมื่นคน มันเหมือนกันที่ไหน ฉะนั้นวันนี้เราได้แต่นั่งมองลาว ตาปริบๆเลย และอิจฉาด้วย การค้าการขายการท่องเที่ยวคุณคอยดูลาวนะ ถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อีกต่อไปเนี่ย จะลำบากมาก ทำไมถึงทำไม่ได้ เดี๋ยวจะว่าทีหลัง ฉะนั้นการคอนเน็กไม่ว่าด้วยรถไฟ ไม่ว่าด้วยถนนหนทาง ต้องทำให้ได้ จากสงขลา จะมาภูเก็ตล่อเข้าไป7 ชั่วโมง ใครจะมา มันมีสองส่วน ส่วนหนึ่งคือการกอบกู้เยียวยา อีกส่วนหนึ่งคือการสร้างอนาคต และไม่ใช่เท่านั้น ที่ตั้งใจไว้หมู่บ้านละ 300,000 เนี่ยจะลงไป เพื่อให้แต่ละหมู่บ้านมีสิทธิ์ที่จะคิดว่า เขาจะเอาไปพัฒนาอะไรบ้าง ถ้าเขาต้องการน้ำไปสร้างแหล่งน้ำ ถ้าเขาต้องการไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวไปทำ ไม่ใช่มาจากส่วนกลาง คุณเอาภาษีจากทุกแห่งในประเทศไทยมาไว้ที่ส่วนกลาง ตัดสินโดยรัฐมนตรี รัฐมนตรีจากพรรคไหนยังไม่รู้เลย ว่าเขารู้อะไรเกี่ยวกับท้องถิ่น เขารู้หรือว่าหมู่บ้านนี้ต้องการอันนี้ ไม่มีทางรู้เลย ผมจะบอกท่านนะครับว่า ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ คนทำงานจริงรู้ มีใครที่ไหนกฎหมายเยอะเท่าเมืองไทย เราบอกเราจะต้านคอร์รัปชัน สร้างกฎหมายมากันมาป้องกัน กลายว่ากฎหมายนั้น เป็นมาตราสังเลย ทำอะไรก็ไม่ได้ เงินที่ท้องถิ่น เงินของเขาแท้ๆ จะไปทำอะไรนี่ไม่ได้ ต้องขออนุญาตมหาดไทย นี่มันอะไรกัน ฉะนั้น ความอดทนคู่กับความสามารถ เป็นสิ่งจำเป็น อะไรกันเนี่ย จากสนามบินวนมาถึงที่นี่เนี่ย 40 นาที บอกให้สร้างรถไฟรางเบาเร่งแล้ว สมัยก่อนผมจำได้เลย เข้าใจว่าเป็นรฟม.มั้ง บอกต้องการให้ปีหน้า เริ่มเลย นี่รอเขากี่ปีแล้ว ความจำสั้นอีกเหมือนกัน ถามว่าทำไม เพราะเขาไม่เห็นความสำคัญ ทุกอย่างอยู่ที่เจ้ากระทรวง เอาอันนั้นก่อนนะเอาอันนี้ก่อนนะ แต่อเจนดาของชาติมันไม่เห็น ไม่รู้ว่าอะไรสำคัญก่อนหลัง ฉะนั้นเริ่มต้นกันใหม่ ผมมองแล้ว3ขา3เสา ไปรวมของท่านอนาคตเนี่ยท่านจัดการกันเอง ฉะนั้น ผมเชื่อว่าสิ่งที่จะเกิดเหล่านี้ จะไม่สามารถเกิดภายใต้อำนาจภายใต้ความสามารถของผู้ว่าได้ เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นการประกาศเขตเศรษฐกิจพิเศษ เพื่อเอื้ออำนวยให้เกิด3สิ่งนี้ ไม่ใช่ของยาก เพราะถ้าคุณเอาตัวเลขมาเนี่ยปีนึงอันดามันเนี่ย500,000 กว่าล้านนะ ถ้าคุณขยายได้เต็มศักยภาพชุมชนมีรายได้ มีสินค้าขายมีคนไปท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวไม่ไปไปไม่ไหวเอาชุมชนเนี่ยมาหาที่โรงแรมได้ว่าหน้าโรงแรมเนี่ยจัดได้ไหม เอาสินค้ามาโชว์เลยเอาศิลปะมาโชว์เลยทำไม่ได้เหรอ ฉะนั้นด้วยมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยมันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม การคมนาคมภายในภูเก็ตเอง ระหว่างภูเก็ตกับ3จังหวัดกับอีก3จังหวัด ทำยังไงเร็ว ถ้าทำได้ รับรองว่า ไอ้500,000 ล้านนี่ ถือว่าเบาๆนะแต่ทำไม ถึงยากถึงเย็น ทำไมต้องใช้เวลาเป็น10 ปี ยังขยื่นไปได้ไม่เท่าไหร่ ข้อแรก คุณต้องกระจายอำนาจออกจากศูนย์กลาง การที่อำนาจทุกอย่างอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย อยู่ที่กระทรวงคมนาคม อยู่ที่กระทรวงอะไรทั้งหลายแล้วแต่เนี่ย อันไหนที่ท้องถิ่นทำได้ กระจายมันออกมา งบประมาณ ให้เขาสามารถเริ่มบริหารของเขาเองได้ เรารัฐก็จัดงบบางส่วนช่วยเรื่องส่วนกลาง ทำไมจะทำไม่ได้ นี่ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะ อำนาจเหล่านี้เนี่ยมันสั่งสมกันมานานและไม่ยอมคลาย ตั้งแต่ตอนที่เป็นรัฐมนตรีคลังแล้ว เราผลักดันเรื่องของ งบประมาณกลุ่มจังหวัด ผมไม่เน้นจังหวัด ผมเน้นกลุ่มจังหวัดเพื่อให้มีงบเข้าไปแล้ว ช่วยเหลือกัน จังหวัดใหญ่ช่วยจังหวัดเล็ก มันถึงจะพัฒนากันไปได้ ตั้งความคิดในใจเนี่ยเป็นหมื่นล้าน สุดท้ายให้จังหวัดละ300 ล้าน เนี่ยมันเป็นตรงนี้ ดังนั้นการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นต้องทำกระทรวงคมนาคมในส่วนที่เกี่ยวกับถนนในท้องถิ่น ใครเป็นคนตัดสิน อธิบดีกรมขนส่งชนบทเหรอ เขาจะไปรู้ได้ไงว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็น ไม่ใช่เขาไม่ดีนะ แต่เขาไม่รู้ คุณต้องให้อำนาจบางส่วนจากท้องถิ่น ไม่ใช่ว่าต้องมานั่งประชุมกรอ แล้วทั้งหลายเนี่ยสภาหอสภาทั้งหลายเนี่ยต้องไปนั่งรอแล้วขอเส้นนี้ได้ไหมเส้นนี้ได้ไหม ผมดูแล้วนี่จริงๆนะ ทำไมเราไม่พยายามกระจายงบประมาณกระจายอำนาจลงไป การเริ่มต้นเก็บภาษีที่จัดเก็บแล้วรัฐบาลให้คำแนะนำมันต้องเริ่ม กระทรวงการคลังก็เกรงกลัวว่า เงินมันจะไม่เข้ามามันจะรั่วไหล ผมว่าเอาเข้าส่วนกลางนี่มันรั่วไหลมากกว่านะ ข้อ2เวลาที่เราคิดทำอะไร เราไม่ได้คิดแค่ภูเก็ตไม่ได้คิดแค่อันดามัน ถ้ามองภาคใต้เนี่ย ผมมองไปถึง ด้ามขวานทั้งด้ามเลย ถ้าคุณมีไข่มุกที่อันดามัน เราวางไว้แล้วว่าไอ้ Southern Economic Corridor เนี่ย4จังหวัดเนี่ย สุราษฎร์นครระนองชุมพร เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ที่จะเน้นเรื่องของการเกษตรแปรรูปเป็นต้น ข้างล่างสงขลาเนี่ยมันเป็น Rubber City อยู่แล้วมีเมืองท่ามันอยู่แล้ว ข้างล่างสุด มันคืออาหารพารา จริงๆแล้ว 3-4 จังหวัดภาคใต้เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยที่สุดกลุ่มหนึ่งเลยของเมืองไทย ถ้าเราเชื่อมโยงเขาเข้าด้วยกัน ด้วยเส้นทางคมนาคม เขาจะเจริญขึ้นอีกมาก เส้นทางคมนาคมเนี่ย ถ้ามันเกิดเมื่อไหร่ มันจะเจริญทันที ผมบอกไว้นานแล้วว่า รถไฟเหนือใต้ ต้องให้มันเกิดให้เร็ว ไม่ต้องรอทุนไทยไปสร้างให้ทุนไทยรู้จักแข่งขันกับต่างประเทศ เชิญเข้ามา ใครทำดีที่สุดให้ทำคุณนึกภาพดูว่าวันนี้ถ้าคุณมีรถไฟ ลงมาถึงทางใต้ แผนเดิมนี่นะครับ จากเหนือนี่ลงมาที่ EEC ที่กรุงเทพ จากกรุงเทพลงมาถึง ทางใต้ที่ประดังเบซา ฉีกมานิดนึงแหวงมาหน่อยนึงมาออกภูเก็ต ก็ได้ ถามว่างบประมาณในการสร้างเยอะไหมเยอะ เอาเงินงบประมาณรัฐบาลทำได้ไหมเป็นไปไม่ได้ ผมก็ถามว่าทำไมรัฐบาลต้องทำเอง เงินมันอยู่ที่เอกชน เอกชนเขาสามารถไป form symposium ของเขาได้ มาประมูลมาสู้ ดีไซน์แพ็กเกจที่ทั้งเอกชนก็ได้ประโยชน์ ประชาชนก็ได้ประโยชน์ รัฐบาลก็ได้ประโยชน์ ต้องทำอย่างนั้นมันก็จะเกิด และจะเกิดทันเวลาด้วย ใน 5 ปีต้องให้จบ แล้วถ้ามีอย่างนี้ เวลามีอะไรขึ้นมา คุณต้องไปนั่งรอนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเลย หาดใหญ่นี่เป็นเมืองร้างไปเลย เพราะมาเลเซียมาไม่ได้ตอนโควิด แต่ถ้าคุณมีรถไฟขนมาจากจีน ขนมาจากสิงคโปร์จากมาเลข้างล่าง มาอันดามันไหมเข้ามาแน่นอนเลย มันไม่ใช่แค่กี่ล้านนะ18 ล้าน มันเกินกว่านั้นอีก ไอ้โรงแรมบูติกทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่ไม่ได้คุยกันในรัฐบาลนะ อุ้ย นายกก็อยากจะช่วย แต่มันติดที่กฎระเบียบทั้งหลาย อ้างกฎระเบียบอยู่นั่นทั้งวันเลย ทั้งที่กฎระเบียบเหล่านี้แก้ได้ ฉะนั้นผมถึงบอกว่าการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย คุณต้องแก้ที่การปฏิรูปเปลี่ยนแปลงจริงๆ กฎหมายถ้าคุณไม่มีการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเนี่ย คุณไม่มีทางทำได้เลย